ผัดไทยที่เผ็ดที่สุดในโลกยั่วๆจ้า หืม
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะสำหรับวันนี้ไอก็จะพาทุกคนมาทำผัดไทยที่เผ็ดที่สุดในโลกนะคะเป็นของแบรนด์ไทยแท้ค่ะวิธีทำก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยค่ะเพียงแค่นำเส้นมาแช่น้ำไว้ห้านาทีค่ะหลังจากนั้นก็ตั้งหม้อค่ะแล้วก็เติมน้ำเปล่าใส่น้ำปรุงลงไปค่ะคนให้เข้ากันนะคะแล้วก็ตามด้วยเนื้อสัตว์ตามใจชอบเลยค่ะสำหรับวันนี้ไอใส่เป็นกุ้งสดนะคะแล้วพอเส้นได้ที่แล้วก็นำเส้นลงมาผัดค่ะแต่ไอขอแนะนำผัดไปเรื่อยๆจนน้ำแห้งนะคะทุกคนก็จะได้เส้นแบบเหนียวนุ่มค่ะบอกได้เลยว่าทำง่ายมากค่ะและหลังจากนั้นก็ใส่ผักได้ตามใจชอบเลยค่ะสำหรับวันนี้ไอก็ใส่เป็นถั่วงอกนะคะผัดไปพอสุกค่ะแล้วก็ตามด้วยพริกป่นที่เขาให้มาค่ะบอกได้เลยว่าพริกจุกมากแล้วก็ตามด้วยใส่ต้นหอมค่ะแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปกินกันได้เลยจ้า
หืม เผ็ดจริงทุกคน หืม เผ็ดแต่อร่อยเข้มข้นค่ะ กลมกล่อมมาก มีกุ้งแห้งโรยหน้าด้วยนะคะ เนื้อ กุ้งสดแบบยั่ว ลองไปหาซื้อมากินดูนะคะนี่เลยค่ะ ผัดไทยที่เผ็ดที่สุดในโลกของแบรนด์ไทยแท้ค่ะ อร่อยบอกต่อเลยนะคะทุกคนค่ะ หืมเผ็ดสะใจมาก อร่อยแถมทำง่ายด้วย ในยุคโควิดแบบนี้ อยู่บ้าน ไม่ต้องเสียเวลาไปซื้อข้างนอกหรือไปต่อคิวให้ยุ่งยากทุกคน สั่งมาทำกินเองที่บ้านอร่อยมาก ตาสว่างเลยทุกคนค่ะ รีบไปสั่งซื้อมากินนะคะ สินค้ามีจำนวนจำกัดค่ะ เดี๋ยวอดไม่ได้กินนะคะ เส้นเหนียวนุ่ม สำหรับซองหนึ่งก็พอดีกินนะทุกคน พอดีอิ่ม แต่ตอนนี้รู้สึกเผ็ดมาก ทั้งเผ็ดทั้งร้อน เผ็ด พริกแบบจุกๆค่ะทุกคนค่ะ เผ็ดแต่แซ่บมาก ผัดไทยที่เผ็ดที่สุดในโลกค่ะ ของแบรนด์ไทยแท้นะคะ อร่อยบอกต่อเลยค่ะ ไปหาซื้อมากินกันเด้อ